ที่นี่อยู่ย่านจัมชิลค่ะ เป็นคลินิกผิวที่มีความเชี่ยวชาญมากว่า ยี่สิบ ปีนะคะ มีล่ามภาษาไทยดูแลด้วยค่ะ ความประทับใจแรกคือต้อนรับดีมาก แล้วก็มีขนมให้ทานระหว่างรอด้วยนะคะ ใครกำลังตามหาคลินิกที่คนเกาหลีมาทำจริง ๆ ก็ต้องที่นี่เลยค่ะ เราจะได้ปรึกษาผิวอย่างละเอียดกับคุณหมอแพทย์ผิวหนังโดยตรงเลย เริ่มจากการที่เราเนี่ยต้องไปสแกนผิวก่อนนะคะ แล้วคุณหมอก็จะวิเคราะห์ปัญหาผิวของเราพร้อมกับให้ความรู้ด้านการรักษาในระยะยาวด้วยค่ะ แน่นอนว่าการรักษาต้องรักษาอย่างต่อเนื่องนะคะ และนี่จะเป็นเครื่องที่เราทำค่ะ ตัวแรกเป็น Fraxel Duo นะคะ ลดรอยแผลเป็นจากสิวค่ะ เครื่องโฟโตนาลดรอยแดงฆ่าเชื้อสิวและกำจัดต่อมไขมันค่ะ ต่อไปชื่อเครื่อง บี บี แอล ค่ะ ช่วยสร้างความยืดหยุ่นผิวแล้วก็กระตุ้นคอลลาเจน ในส่วนของการเก็บกรอบหน้าก็จะทำ Ulthera หนึ่งร้อย ช็อตนะคะ ส่วนโซนไขมันก็จะยิงด้วย InMode ค่ะ ช่วยกำจัดไขมันได้ดีมากๆ และปิดท้ายด้วย Excel V นะคะ ลดการสร้างเม็ดสีค่ะ เพื่อเก็บกรอบหน้าอีกเล็กน้อยก็เป็น Skin Talk นะคะ ตัวนี้แนะนำ